สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel จับตามองยูทาโร่ อาซาฮี ญี่ปุ่นอันตรายผู้หยุดสถิติไร้พ่าย 8 ไฟต์ของเสกสรร ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ตกอยู่ภายใต้สปอตไลท์ทันทีสำหรับยูทาโร่ อาซาฮีกำปั้นจากประเทศญี่ปุ่นที่สามารถงัดฟอร์มเก่งของตัวเองไล่อัดเสกสรร อ.ขวัญเมืองเอาชนะคะแนนอย่างเอกฉันท์ในศึก ONE ลุมพินี 58 การหยุดสถิติไร้พ่าย 8 ไฟต์ของบังสันลงได้นั้นถือว่าไม่ธรรมดา ถ้าหากใครได้ดูการชกของคู่นี้แบบเต็มเต็มไฟต์จะเห็นได้ว่ายูทาโร่ อาซาฮีงัดพลังหมัดชุดที่หนักหน่วงเล่นงานนักชกจอมเก๋าชาวไทย อย่างต่อเนื่องแบบตั้งตัวไม่ติด W สร้างชื่อบนเวทีมวยลุมพินีได้อย่างสุดยอด หลังจบไฟต์ดังกล่าวเสกสรรได้ออกมาเปิดเผยว่าตัวเองมีอาการจมูกร้าว และตรวจพบว่าซี่โครงอ่อนหัก2ซี่ โดยมีอาการเจ็บตั้งแต่ยกแรกแล้ว แต่พยายามกัดฟันฝืนสู้ ยืนอยู่ได้ครบ 3 ยกและแพ้คะแนนไป หลังจากเปิดตัวเอาชนะเสกสรร อ.ขวัญเมืองได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้เขาได้รับการจับตามองว่าน่าจะก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับหัวแถวของรายการ ONE ได้ไม่ยากไฟต์ล่าสุดเขาต่อยกับบังสันในพิกัด catchweight 142 ปอนด์ซึ่งหากเขาเพิ่มน้ำหนักตัวไปอีก 3 ปอนด์ก็จะสามารถต่อกรกับคู่แข่งในพิกัดแบนตัมเวทได้อย่างไม่มีปัญหา ซึ่งหากยูทาโร่ อาซาฮีอยากจะมองไปถึงตรงนั้น เขาต้องฝ่าด่านยอดฝีมือหลายต่อหลายคน ไม่ว่าจะเป็นเสือแบล็กแรมโบ้เล็ก รวมไปถึงนักชกที่อยู่ใน ranking 5 อันดับแรก ทั้งเสมาเพชรแฟร์เทค น้องโอฮาม่ามวยไทย ฟิลิเปโลโบ รวมไปถึงเรียมแฮร์ริสันและนิโคคาริโล โดยสไตล์การชกที่บู๊ดุดันขยันออกอาวุธแบบเปิดหน้าแรกน่าจะถูกใจชาตรีศิษย์ยอดธงประธาน ONE แชมเปี้ยนชิพยิ่งนัก และเราก็น่าจะได้เห็นว่านักชกจากญี่ปุ่นรายนี้มีรายการได้ขึ้นชกถี่ขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอน ติดตามอัปเดตข่าวสารความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ